อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา test กล้องให้ลูกค้านะคะ เป็นกล้อง Ricoh นะคะ สามสิบห้า EFS นะคะ ก็เป็นกล้องเอ่อกล้องฟิล์มกะระยะเนาะแบบออโต้นะคะ กล้องใช้ถ่านชนิดนี้นะคะ ถ่าน เอ เอ นะคะ ถ่าน เอ เอ เอาคลายหาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ ใช้หนึ่งก้อนนะคะสำหรับใช้งานแฟลชเนาะ แล้วก็ใช้ถ่าน ถ่านอย่างนี้นะคะ ถ่าน แอล อาร์ สี่สิบสี่ สำหรับวัดแสงนะคะ ก็อันนี้มีแถมไปให้นะคะ ตัวนี้ ใส่หนึ่งก้อนใส่ตรงนี้เนาะ เวลาใส่ก็ดูขั้วบวกขั้วลบตรงฝานี่นะคะ เวลาใส่ โอเค ก็กล้องใช้ฟิล์มหนึ่งสามห้าหรือ สามสิบห้า มิลลิเมตร ทั่วไปเลยนะคะ อืม ก็ที่บอกว่ามีตำหนิตรงนี้ก็อันนี้มันหลวมนิดนึงนะ ตรงนี้นะคะ เวลาใส่ถ่าน แต่มันก็ไม่หลุดนะคะ อันนี้ล็อกได้ปกติ ตัวนี้อาจจะมีร่องรอยการแบบใช้งานเยอะนิดนึงนะคะ โอเค ก็ให้เอาจุกลงด้านล่างนะคะ ตรงนี้ดันขึ้นนะ มันตรงนี้มันดันขึ้นได้นะคะ ให้เอาหางฟิล์มเสียบเข้าไปตรงแกนร่องนี้นะคะ ขึ้นฟิล์มถ่ายประมาณสักสองรอบนะคะ ดูว่ามันไม่หลุดนะ แล้วก็ดันตรงนี้ลงมานะคะ ปิดฝา ปิดฝาให้แน่นๆนะคะ แล้วก็หมุนตรงนี้นิดนึงนะคะ โอเค กดถ่ายทิ้งประมาณสักสองรอบเนาะ อ่า เวลาใส่ฟิล์มนะคะ เมื่อกี้เราใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ ที่เท่าไหร่นะ อ่า สมมติว่าเป็นสองร้อยนะคะ ก็ต้องปรับหน้าเลนส์ตรงนี้นะคะ มันจะมี ยี่สิบห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อยนะคะ ถึงสี่ร้อยเนาะ ค่า ไอ เอส โอ นะคะ ของฟิล์มเนาะ ก็ให้เราปรับไปที่สองร้อยตามฟิล์มที่เราใส่นะคะ สมมติว่าฟิล์มตัวเมื่อกี้ใส่สองร้อยเนาะ ปรับอยู่ที่สองร้อยนะคะ อ่า เวลาถ่ายนะคะ ก็ขึ้นฟิล์มอย่างนี้นะคะ ปรับระยะนี่ มันจะมีสัญลักษณ์แบบเนี่ย คน คนแบบครึ่งตัวนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดเก้า มันโฟกัสที่ระยะ ศูนย์จุดเก้า เมตรนะคะ ก็ตีไปสัก อ่า หนึ่งช่วงแขนก็ได้นะคะ หนึ่งช่วงแขนครึ่งประมาณนี้ ให้เรากะระยะเองนะคะ มันจะมีบอกเนี่ย ศูนย์จุดเก้า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า คนเต็มตัวนะคะ แล้วก็สอง แล้วก็สาม เป็นคนเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็สิบ แล้วก็ infinity ภูเขาก็คือชัดทั้งภาพนะคะ พอเราขึ้นฟิล์มเสร็จแล้วก็กะระยะว่าเราจะถ่ายระยะที่เท่าไหร่นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็หมุนปรับแล้วก็กดถ่ายอย่างนี้นะคะ จะถ่ายอีกก็ขึ้นฟิล์ม ปรับระยะ อ่า สมมติถ่ายคนเต็มตัว หนึ่งจุดห้า เมตร กดถ่ายนะคะ เวลากดถ่ายเนี่ย ไอเวลาขึ้นฟิล์มนะคะ ตรงนี้มันต้องหมุนตาม เห็นไหม ปรับระยะ แล้วก็กดถ่าย เวลาจะใช้งานแฟลชให้ดันตรงนี้นะคะ อ่า แฟลชมันจะเด้งขึ้นมาก็รอกล้องชาร์จไฟสักนิดนึงนะคะ อ่า เพราะว่ากล้องฟิล์มเนาะ มันก็ต้อง อ่า มันเก่าแล้วมันก็ต้องรอมันชาร์จไฟสักนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วไฟมันต้องขึ้นตรงนี้นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับฐานว่าฐานที่เราใส่มันฐานแบบฐานใหม่ฐานแรงไหมนะคะ ก็รอมันชาร์จไฟสักนิดนึงก็ปรับระยะก็กดถ่าย อ่า แฟลชมันน่าจะยังไม่อันนี้เท่าไหร่นะคะ ดันๆนิดนึง เพราะว่าฐานมันน่าจะเป็นฐานอ่อน หรืออาจจะหมุนตูดนิดนึงนะคะ เราใส่ถูกไหมเนี่ย อ่า โอเค อ่า แฟลชติดแล้วนะคะ ถ้ามันไม่ติดก็ขยับขยับตูดฐานนิดนึงนะคะ แล้วก็รอกล้องชาร์จไฟสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวปิดไฟ ไม่ออกหรอ นะ อ่า ก็ติดนะคะ ก็ถ่านก็แนะนำเป็นถ่านใหม่นิดนึง แล้วก็รอกล้องชาร์จไฟ ห้าถึงสิบ วินะคะ เราอาจจะขยับตรงตูดนิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูตั้งเวลาถ่ายก่อนก็ได้นะคะ ตรงตั้งเวลาถ่ายตรงนี้ ดันลงนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ อันนี้ตั้งเวลาถ่ายแล้วก็กดถ่าย ก็รอ รอกล้องมันถ่ายเองนะคะ อ่า ถ้าจะใช้งานแฟลชแนะนำว่าให้ขยับตรงตูดดันตูดนิดนึงนะคะ ก็ นี่ ดันจับอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดถ่าย อ่า แฟลชจะติดนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้งานแฟลชนะคะ ก็ดัน ดันลงแบบนี้นะคะ ปรับระยะ อย่าลืมปรับระยะก่อนถ่ายด้วยนะคะ ตรงช่องมองมันก็ ตรงช่องมองฝั่งไอ้ด้านขวามันจะมีคล้ายๆมันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเข็มวัดแสงเนาะให้เรานะคะ ปรับระยะก็กดถ่าย การใช้งานของกล้องมันจะมีแค่นี้นะคะ แค่ขึ้นฟิล์ม ปรับระยะ หมุนปรับระยะตรงนี้นะคะ เนี่ย มันจะมีรูปคนรูปอะไรเงี้ย ก็ปรับระยะแล้วก็กดถ่าย มันจะมีการใช้งานหลักๆ มันจะมีแค่นี้นะคะ ถ้า เราถ่ายครบแล้วอะ ตรง ตรงเนี้ย เนี่ย ตัวเลขนะฟิล์ม มันจะครบ สมมติเราใส่ฟิล์ม สามสิบหก รูป มันครบ สามสิบหก รูปเนี่ย ตรงก้านชัตเตอร์มันจะขึ้นฟิล์มต่อไม่ได้ หรือว่ามันอาจจะกดชัตเตอร์ไม่ลง แสดงว่าเราถ่ายครบแล้วเนาะ แล้วก็ กรอฟิล์มกลับทำยังไง ตรงนี้นะคะ ดันลง เนี่ย ไอ้ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะคะ ให้ดันลง ตึ๊บ ดันลงปุ๊บ ก็ฟิล์มกลับหมุนตามลูกศรนี้นะคะ เปิดไฟก่อน หมุนตามลูกศรตรงนี้นะ ก็ฟิล์มกลับนะคะ เนี่ย ก็หมุน หมุน หมุนไปเรื่อยๆนะคะ หมุนไปสักพักหนึ่งนะคะ อ่า ตอนแรกมันจะมีแรงฝืดต้านนิดๆนะคะ แต่ถ้าเราหมุนเข้าฟิล์มเข้ากักไปแล้ว มันจะหมุนง่ายอ่ะ หมุนหมุนฟรีแล้วนะคะ แสดงว่าฟิล์มเข้ากักไปแล้ว อันนี้คือเราหมุน หมุน หมุนเร็ว เพราะว่าเราถ่ายไปไม่กี่รูปนะคะ อันนี้มันหมุนง่ายแล้วเนาะ โอเคนะคะ ก็เอาฟิล์มออกไปล้างได้ นี่นะคะ ก็การทำงานหลักๆของกล้องจะมีแค่นี้นะคะ ก็แค่ อ่า ตอนแรกก็คือปรับระยะ ไอ เอส โอ ใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่า ขึ้นฟิล์มอย่างนี้ แล้วก็กดถ่าย จริงๆกล้องตัวนี้ถ้าไม่ใช้งานแฟลชก็คือตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ฐานก็ได้นะคะ อันนี้มันฐานสำหรับการใช้งานแฟลชเนาะ ถ้าเราแบบเน้นถ่ายกลางวันอะ ฐานตรงนี้ไม่ใส่ก็ได้นะ โอเคนะคะ แต่ว่าฐานวัดแสงต้องใส่ตลอดนะ ตรงนี้นะคะ ตรงฐานวัดแสงก้อนเล็กๆตรงเนี้ยใส่ไว้ตลอด แต่ว่า อ่า ตรงฐานแฟลชเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้งานก็ไม่ใส่ก็ได้อะ ประมาณนี้นะคะ การทำงานหลักๆของกล้องจะมีแค่นี้ แต่ถ้าเราจะใช้งานแฟลชอย่างที่บอกนะคะ ก็คือ อ่า ถ่านแนะนำเป็นถ่านใหม่ แล้วก็ เวลาจะใช้งานแฟลชก็คือต้องรอกล้องมันชาร์จ ไฟสักนิดนึง แล้วก็อาจจะขยับตูดดันดันตูดไว้อย่างนี้ แล้วก็ค้างไว้ขึ้นฟิล์ม แล้วก็หมุนปรับระยะ ก็ดันตูดอย่างนี้ค้างไว้สักนิดนึงนะคะ ให้กล้องมันชาร์จไฟสักนิดนึง แล้วก็ กดถ่ายเนี่ย เนี่ยแฟลชมันก็จะติดนะคะ ก็ กล้องเก่าเนาะ มันก็ต้องแนะนำเป็นใช้ถ่าน ถ่านแบบนี้นะคะ ถ่านแบบไฟแรงนิดนึง ก็แนะนำเป็นถ่านใหม่นะคะ โอเคเนาะ อย่าลืมปรับระยะ แล้วก็ กดถ่าย แฟลชมันติดนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่เราบอกว่าต้องรอมันชาร์จไฟแล้วก็ดันตูดมันนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ ยังไงถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาสอบถามเราได้นะคะ ถ่านวัดแสงจะแถมไปให้นะคะ ถ่านก้อนเล็กนะคะ โอเคค่ะ